สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code นะครับผม เช่นเดียวติดต่อกับ เรื่องสร้อยนะฮะ Rose Quartz นะครับ หรือ Red Ruby นะฮะ ก็สแกน QR Code ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เช่นเดียวกันนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์โชคดีเทวารักษ์นะฮะ และนี่คือพลังงานของคุณนะครับ ชาวราศีเมถุนนะฮะ ทาโร่ต้องการบอกคุณ ตั้งสมาธินะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์นะฮะ พิมพ์โชคดีเทวารักษ์นะครับผม และนี่คือพลังงานของคุณ โอเค คุณจะชนะอุปสรรคด้วยความ เพียรนะฮะ โอเค สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ นี่คือโอกาสดีของคุณในการตัดสินใจคุณได้ The Justice นะฮะ The Justice หมายถึงการตัดสินใจ ซึ่งผมคิดว่าการตัดสินใจเนี้ย ถูกพิจารณาหรือคุณเองอาจจะต้องตัดสินใจตั้งแต่เมื่อสัก รอบที่แล้วนะฮะ ที่คุณดู อาจจะเป็นเดือนที่แล้วนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย พื้นฐานเหล่านั้น พื้นฐานที่คุณเองได้ตัดสินใจหรือพื้นฐานที่ตัวคุณเองได้ศึกษา จะเป็นประโยชน์นะครับผม เพราะฉะนั้นในพลังงานนี้นะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ ดูซิว่าคุณเองจะต้องตัดสินใจหรือคุณเองจะ ยุติปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ เพราะ The Justice หมายถึงยุติใช่ไหมยุติธรรม The Justice ก็จะต้องยุติด้วยอะไรครับ ยุติด้วยธรรมะ ยุติธรรมนะฮะ ยุติด้วยธรรมะ ยุติด้วยหลักการนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันว่าคุณเองจะทำยังไง สถานการณ์ใน ส่วนของตัวคุณเองคุณได้ Nine of Swords ชัดเจนเลย เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองรู้สึกเหน็ดเหนื่อย รู้สึก หวาด เขาเรียกอะไร หวาดวิตกกังวล พารานอยนะฮะ ด้วยพลังงานของ Nine of Swords ซึ่ง อาจจะเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากๆของตัวคุณนะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องงานเรื่องเงินของคุณ คุณได้ The Strength ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ ผมเข้าใจนะครับผม ไม่ใช่เรื่องง่ายในการตัดสินใจอะไรบางอย่างของคุณในช่วงเวลานี้นะฮะ แล้วก็คุณได้ คุณได้ Page of Swords โอ้เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองพยายามหาหนทางหาข้อตกลงอะไรบางอย่าง สิ่งคุณเองพยายามที่จะ ตัด บางอย่างออก ปัญหามันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไร เป็นก้อนใหญ่ ๆ เลยนะฮะจะเรียกได้ว่าผมรู้สึกว่าในพลังงานนี้ ตัวคุณเองพยายามจะแก้ไข คุณเองเคยมีไอ้นี่ไหมวิธีที่ยกตัวอย่างที่ดีที่สุดมันเหมือนกับ เชือกเอางี้ดีกว่าสายซาวเบล <laughs> หมอคะอะไรคือซาวเบล เด็กรุ่นใหม่นี้อาจจะเป็น MP3 ใช่ไหมเครื่องเล่น MP3 player หรือว่าเป็น ตัวโทรศัพท์นะ small talk อ่ะสายมันชอบพันกันอีลุงตุงนางใช่ไหมแก้ไม่ออกใช่ไหมฮะเป็นลักษณะนั้น คุณเองพยายามที่จะแก้ไขปัญหาที่มัน พันอีลุงตุงนางอยู่มันเขาเรียกว่าแก้ตรงนี้เนี่ยและอาจจะกระทบ กับอีกหลาย ๆ ส่วน เพราะฉะนั้นคุณจึงรู้สึกวิตกกังวลนะฮะ ผมเชื่อว่าถ้าถามว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยมีความพยายามในการแก้นี้ไหมผมรู้สึกว่ามีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหานี้ไหมมีนะฮะแต่ว่าปัญหามันยากจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูพลังงานภายนอกอะไรที่จะสนับสนุนนะฮะ อันที่หนึ่งเลยตัวคุณเอง The Temperance นะฮะคำแนะนำของตัวคุณคือการใช้ สติในการเปลี่ยนแปลงใช้ เหตุและผล ในการจัดการปัญหาเหล่านั้น ผมรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันไม่เหมาะสมกับตัวคุณเนี่ยมันจะถูกย่อยสลายไปศัตรูจะแพ้ภัยตัวคุณนะฮะคุณเองถ้าคุณยืนหยัดพอ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณเองเหมือนยืนอยู่ในท่ามกลางพายุท่ามกลางสายลมที่แรงที่มีแรงต่อต้าน คุณเองรู้สึกว่า เหน็ดเหนื่อยอันนี้เป็นไปได้นะครับ แล้วก็อันที่สองคือตัวคุณเองไม่มั่นใจเหลือเกินว่าตัวคุณเองจะทำสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะฮะ คราวนี้พลังงานอีกอันหนึ่งนะฮะคือการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จของตัวคุณ คุณได้ King of Wands King of Wands คือคนจริงทำจริงนะครับ หรือว่าการที่ตัวคุณเอง ยืนหยัดต่อสู้ในสิ่งที่คุณเชื่อนะฮะเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าคุณเองจะโดน หลายๆหลายๆส่วนหลายๆอย่างใครหลาย ๆ คนท้าทายนะฮะแต่สิ่งที่จะทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จในพลังงานนี้คือการตั้งมั่นการ มุ่งมั่นยึด แล้วก็เดินหน้านะครับผมโอเคพลังงานฮะคุณได้ Two of Wands นะฮะนี่คือความสำเร็จนะครับผมนี่คือความสำเร็จนะเพราะฉะนั้น อันที่หนึ่ง ให้คุณมองว่าสมมุติว่าสิ่งที่มีเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณวาดฝันไว้นะฮะแต่ว่า มันสามารถดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลงนะฮะบางทีตัวคุณเองอาจจะเจอ อะไรเพิ่มเติมระหว่างทางคุณเองอาจจะคิดว่าจาก A ไป B เนี่ยคุณสามารถไปได้โดยตรงเลยจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยอาจจะกลายเป็นว่าต้อง A แล้วก็ไป C แล้วก็ไป D แล้วก็ค่อยกลับวกกลับมาเป็น B คือคุณเองจะมีงานที่ต้องทำเพิ่มขึ้น มีเส้นทางที่ต้องเดินไปมากขึ้นนะฮะแต่ว่าคุณจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือว่าจะได้อะไรบางอย่าง จากเส้นทางเหล่านั้นนะครับแล้วคุณเองก็จะวกกลับมาสู่เป้าหมายของตัวคุณนะฮะ สำหรับในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะหมอปองใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ อ่ะสำหรับช่วงนี้เป็นอย่างไรนะฮะพิมพ์โชคดีเชวรักษ์หรือยัง ต้องให้เตือนต้องให้เตือนนะครับผมโอเคในช่วงเวลานี้นะFull Moon in Capricorn อะไรที่เป็น ไม่เป็นระเบียบอะไรที่ยังไม่ได้จัดการนะฮะในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่โค้งสุดท้ายแล้วทำให้เสร็จนะครับผม deadline จ่องานอยู่ตรงนี้นะผมรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ควรจะปั่นงานให้เสร็จนะฮะโดยเฉพาะอะไรก็แล้วแต่ที่เลย deadline จริงๆแล้วอยู่ใน deadline และเลย deadline นะฮะเอาทั้งสองแล้วกันเอาที่มันเลย deadline ให้เสร็จแล้วก็อยู่ใน deadline เนี่ยทำในตอนนี้เลยครับเพราะว่า ใช่ หลังจากจบวิดีโอนี้ไปทำก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ทำในตอนนี้ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่กันตอนนี้กำลังขับรถ จะกลับไปปั่นงานที่ออฟฟิศก็ไกลอยู่ใช่ไหมโอเค Full Moon in Capricorn นะครับผมทำในสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วน งานมี4 quadrant ใช่ไหมใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วก็เป็นบริษัทใหญ่สักหน่อยก็คงจะได้รับการ train นะคืองานมี4 quadrant มีงานที่เร่งด่วนไม่เร่งด่วนใช่ไหมแล้วก็มีงานที่สำคัญและไม่สำคัญตอนนี้ให้ทำงานสำคัญและเร่งด่วนนะฮะ <laughs> โอเคก่อนไหมแล้วถ้าเราทำ plan ไว้ดีเนี่ยไองานที่สำคัญ เร่งด่วนจะกลายเป็นงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนเรามีเวลาที่จะ plan มากขึ้นนะครับผมโอเคไหม หมอคะแต่ว่าหัวหน้าไม่เคยฟังหนูเลยเนี่ยสั่งงานตอนนี้เราจะเอาเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องถามกับเขานะครับผมแนะนำเลยนะถามกับเขาว่าพี่จะให้หนูทำอันไหนก่อนเพราะตอนนี้หนูมีงานอยู่ X item ใน tray ของหนู ถ้าพี่อยากจะเอาอันนี้ไองานที่สั่งมาก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้นะคะอะไรแบบนี้เป็นลักษณะนั้นนะฮะ negotiate ไปนะครับในสถานการณ์นี้ต่อไปนะเขาบอกอะไร major emotional closure around career นะฮะบอกแล้วเรื่องของงานนะครับผม reputation เรื่องของชื่อเสียงนะฮะในสถานการณ์นี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะปิด ดีลได้สำเร็จนะฮะใครที่คือ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตัวแทนนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นี่ฟังช่องนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วไม่ใช่แค่มีที่นอร์เวย์มีที่เยอรมนีมีที่ฮอลแลนด์ มีที่อเมริกาก็มีอยู่หลายรัฐ แล้วก็มีที่ไทยก็มีนะครับ ที่ไทยนี่ชอบอยู่ทางเหนือนะ พวกเชียงใหม่เชียงรายนะฮะ โอเค ขอให้ขายที่ได้นะในช่วงเวลานี้ เพราะมันคืออะไรครับผม Full Moon in Capricorn ปิดดีลนะครับ ปิดดีล ถ้าไม่ปิดตอนนี้จะไปปิดตอนไหน you know <laughs> โอเค คราวนี้ต่อไปนะ Sun enters Leo โอ้โห Solar plexus เลยนะฮะ คือกลับมาอยู่ใน domicile นะฮะ ถ้าใครไม่รู้นะ Sun เป็นเจ้าเรือนนะครับผมของอะไรครับ ของ Leo Sun เนี่ยเป็นของ Leo นะฮะ ให้พลังงานเต็มที่ เพราะฉะนั้น โอ้โห เราก็เป็นราชสีห์ไปเลย เราได้พลังงานนี้นะ เราก็จะมี energy ค่อนข้างเยอะนะครับ พลุ่งพล่าน เพราะฉะนั้น time to shine นะฮะโอ้เป็นช่วงเวลาที่ it's time to shine นะฮะ มีเพลงเดี๋ยวนะ ของใครนะ Rihanna ใช่ไหม Shine light shine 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 bright like a diamond เออเป็นลักษณะนั้น shine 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 bright like a diamond นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรดีนะ ส่องสว่าง ประกายระยิบระยับอย่างกับอัญมณีอย่างกับเพชรแบบนั้น โอเค นั่นแหละ shine shine bright like a diamond time to shine confident rise นะฮะ ช่วงนี้ใครไม่ confident หนูจะ confident พี่จะ confident ผมจะ confident แนะนำให้มีความมั่นใจอย่างสูงนะครับผม focus shift to joy creativity and self expression ช่วงนี้ใครหงิมหงิมติ๋มติ๋มเนี่ยอดนะครับผมไม่มีพลังงานเหลือเฟือตรงนั้นแผ่ไปให้คุณนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ bold bold ก็คือเข้มนะฮะ หรือกล้ากล้าหาญนี่ก็จะได้ประโยชน์มากที่สุดนะฮะ Venus trine Chiron oh yeah Venus trine Chiron นี่เป็นลักษณะที่เราเอาความกล้านะครับผม ใครที่ คือว่าแบบว่ามันแบบนี้นะ ไม่ work นะครับผม ในช่วงเวลานี้ใช้ความกล้าหาญเนี่ย เผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาอยู่นะฮะเวลาเราเจอ Chiron หรือ Wound Healer เนี่ย เวลาเป็นแผลเป็นอะไรพวกนี้ เรารู้ว่าถ้าเกิดมันเป็นปัญหาเราต้องแก้ตรงนั้นไม่หลีกเลี่ยงนะฮะ ก็คงต้อง เพราะมัน try มันเป็นพลังงานเป็น aspect ที่ดีนะครับผม ก็จะแก้ไขด้วยความรักและความเข้าใจนะครับผม ตัวคุณเองอาจจะดิวคือเวลาผมพูดความรักเนี่ย ไม่ได้หมายความ ในแบบเรื่องของความรักที่เป็นโรแมนติกอย่างเดียว หรือเป็นคู่แฟนสามีภรรยาอย่างเดียวไม่ใช่นะ เป็นความรักในแบบพ่อกับลูกก็ได้นะฮะแม่กับลูกหรือว่าเป็นครอบครัวลุงป้าน้าอา คนที่มีความรักอะความรักมันไม่ได้จำกัดรูปแบบเนาะโอเคไหม เป็นลักษณะนั้นคราวนี้ Trine Chiron ก็คือเราใช้ความเข้าอกเข้าใจในการแก้ไขปัญหาที่มัน เขาเรียกอะไรดี หมักหมมเนาะอยู่นานแล้วนะครับผม Mercury Square Uranus คราวนี้เหนื่อยหน่อย จะต้องแชร์ compassion จะต้อง แชร์เรื่องของ ความ อ่อนโยน ความละเมียดละไม แต่ดันไปเจอ Mercury Square Uranus ก็จะเป็นลักษณะที่ คุณเองอาจจะเจอแรงตีกลับค่อนข้างเยอะพอสมควรในเรื่องของการพูด เพราะฉะนั้น ให้เน้นนะฮะ เพราะว่า Mercury คือการ communication คือการพูดใช่ไหม คือการแสดงออกท่าที ให้แสดงท่าทีในลักษณะที่เป็น compassion เพราะเรากำลังจะไปแตะไครอน เพราะเรากำลังจะไปแตะแผล เรากำลังจะไปแตะสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ แล้วแตะด้วยความเข้าอกเข้าใจ แตะด้วยความมีเมตตานะครับผม ถึงแม้ว่าพอแตะปุ๊บเหมือนแผลสดของคุณอะแล้วคุณเอานิ้วไปแตะหรือเทแอลกอฮอล์เข้าไปอาจจะเจ็บใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้อะไรครับ cotton bud ใช่ไหม Q-tip หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็แตะแอลกอฮอล์แล้วก็ ทาไปรอบๆแผลแทนที่จะเทแอลกอฮอล์หรือทิงเจอร์ไอโอดีนเนี่ย <laughs> สมัยเป็นเด็กนี่แม่ชอบเท ทิงเจอร์ กลัวมากเลยทิงเจอร์ไอโอดีนมันแสบแสบมากเลย แต่มันก็หายเร็วดีนะ แต่ว่านั่นแหละมันก็จะแสบ คราวนี้ในสถานการณ์นี้เนี่ยเนื่องจาก Mercury Square Uranus ก็จะเป็นอะไรที่อาจจะต้องนุ่มนวลละมุนละไมและระวังความเข้าใจผิด ในการแสดงออกหรือสื่อสารนะครับผม Mars enter Gemini Mars enter Gemini คือ ผมชอบมาก ๆ เลยก็คือการใช้ไหวพริบช่วงนี้นะฮะสำหรับในช่วงนี้เลยคือการใช้ไหวพริบในการแก้ไขปัญหาแน่นอนแหละ เราใช้ความมีเมตตา compassion อาจจะเจอแรงสะท้อนกลับค่อนข้างรุนแรง เพราะว่าเราไปแตะในจุดที่ เหมือนแผล ที่มันมีความเจ็บปวดอยู่นะ แล้วบางทีอาจจะเกิดการเข้าใจผิดในการสื่อสาร หรือทำไมเธอ มาจัดการปัญหานี้ทำไมเธอถึงต้องพูดหรือดึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีกในลักษณะนั้น เพราะฉะนั้น ต้องใช้สติปัญญานะฮะอย่าไปใช้อารมณ์ ถ้าไปใช้อารมณ์มันจะยิ่งไปกันใหญ่เลย แล้วคือผมบอกแล้วว่า Mars นะฮะการกระทำ enters Gemini มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความฉลาด ในการลงมือทำนะครับผม โอเคไหม สุดท้ายนะฮะ Mercury oppose Pluto โอเค Mercury oppose Pluto เป็นลักษณะที่ผมรู้สึกว่าคุณต้องใช้จูจิสึอะไรนะหมอจุดจุดจิจิ <laughs> ไอจูจิสึ ใครไม่รู้จักมันเหมือนกับ การเปลี่ยนพลังที่ ฝ่ายรุกเข้ามาใช่ไหมแล้ว สะท้อนกลับไปหาศัตรูสะท้อนกลับไป หา อีกฝ่ายหนึ่งที่เข้ามา ไม่ได้ออกแรงแต่ว่าใช้พลังงานที่เข้ามา ปะทะกลับไปนะครับผมไม่ได้ออกแรงมากเพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยเหนื่อยนะฮะแต่เราจะต้อง divert หรือเราจะต้องเปลี่ยนทิศของสิ่งที่มันเข้ามาแล้วก็ออกไปสู่อีกฝ่ายหนึ่งคราวนี้เขาบอกอะไร Mercury oppose Pluto a moment of truth นะฮะมันคือช่วงเวลาแห่งการแก้ไขมันช่วงเวลาแห่งความจริง power struggle นั่นแหละผมบอกเลยคือถ้าแรงมาแล้วก็คุณเขาใส่มาคุณใส่ไปอันนี้ยิ่งแย่ไม่ได้แก้ไขปัญหานะครับผมโอเคไหม mental clarity เป็นลักษณะที่ ไอเรื่องความคิดเหล่านี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเหมือนดึงข้อผิดพลาดให้เป็นประสบการณ์นะครับผมโอเคไหมบางคนคิดว่า อะไรนะเมื่อไหร่จะรวยมีแต่หนี้นะฮะลองดูซิว่าแล้วเราจะทำยังไงให้หนี้เหล่านี้เนี่ยมันลดน้อยถอยลงหรือว่า ย้อนกลับไปได้บ้าง มันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากการใช้จ่ายผิดปกติของคุณหรือเปล่ามันเกิดจากการไม่เก็บเงินของคุณหรือเปล่ามันเกิดจากสิ่งที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นนะ จริงๆ ถ้าผม จำได้เนี่ยมีอันนึงที่ผมแนะนำในหลายๆคนเลยก็คือทำคูเคโบคูเคโบคือบัญชีรายรับรายจ่ายนะคนที่จนนะคนที่ไม่ค่อยมีเงินนะครับ <laughs> โอเคไหมคนที่มีปัญหาทางการเงินไม่ได้บอกจนแล้วกันเพราะว่าคนที่มีปัญหาการเงินเนี่ยมันก็เป็นคนมีเงินได้ยังไงนะหมอแปลกจังพูดงงคือคนที่มีเงินเนี่ยก็มีปัญหาทางการเงินได้และอาจจะแย่กว่าคุณด้วยคุณลองฟังดูคนที่มีเงินเงินเดือนเดือนละแสนแล้วกันอะแต่ใช้150,000คุณคิดว่าเขาลำบากไหม ก็ลำบากเพราะเขาติดลบ 50,000ใช่ไหมคุณสมมติว่าคุณเงินเดือน 15,000แล้วคุณใช้เท่าไหร่10,000คุณเหลือ 5,000 คุณดีกว่าเขา เขาติดลบ 50,000 1 เดือนคุณเองบวก 5,000 ต่อ 1 เดือนเพราะฉะนั้นสถานการณ์มันแตกต่างกันจำนวนของเงินไม่ได้บอกว่า รวยหรือจนนะคนมีเงินมากก็จนได้นะครับผมโอเคไหมเพราะว่าติดอยู่ในอะไรครับ lifestyle inflation นะฮะเฮ้ยของมันต้องมีนี่ต้องใช้อะไรแบบนี้คนบ้านนู้นมีนู่นนี่มีนี่ฉันอยากมีบ้าง ฉันอยากมีฉันอยากมีอะไรแบบนั้นนั่นแหละนะฮะMercury oppose Pluto เป็นช่วงเวลา moment of truth นะฮะให้มองสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วใช้สิ่งเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์เช่นอ๋อนี่คือข้อผิดพลาดและนี่คืออะไรครับนี่คือเราเจอวิธีที่จะเลี่ยงข้อผิดพลาด ไปเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นนะเป็นในลักษณะนั้น อ่ะแล้วช่วงเวลานี้ก็คงจะเอามาฝากเท่านี้นะครับผม